สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้หนึ่งคันนะครับ รุ่นนี้มีมาอีกแล้วนะครับสำหรับ TOYOTA Camry สองจุดสี่ Q ตัวท็อปสุดปี สองพันสี่ นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้เช็คให้ทุกระบบใช้งานได้ทันทีครับ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake พวงมาลัย Multifunction นะครับ เรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบครับ เบาะ ปรับไฟฟ้าด้วยครับ ตัวนี้มีม่านหลังไฟฟ้าแอร์หลังครับ ลองชมลองเช็คนะครับ ใช้งานได้ครับ สวยสมบูรณ์เดิมบาง ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เช็คให้ทุกระบบใช้งานได้ทันที ลองชมลองเช็คดูก่อนนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่เมืองทองธานี สมาชิกบ้านไกลนะครับ โทรเจรจาสอบถาม จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ เวลามีปัญหาผมก็จะได้ช่วยตามได้ด้วยนะครับ อย่าลืมแจ้งกันนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ เอาไว้ใช้งานนะครับ ทรงหรูดูดีมีระดับแน่นอนนะครับ ข้าราชการ วัยทำงาน คุณพ่อคุณแม่ใช้เป็นรถครอบครัวก็ได้ครับ แอร์หลังเย็นทั่วถึงมีม่านหลังไฟฟ้านะครับ สะดวกสบาย ดูหรูดูดีพรีเมียมครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับ สองจุดสี่ คิว อัตราการกินน้ำมันนอกเมืองก็จะอยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบแล้วครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลังนะครับ หาไว้ใช้งานคุ้มไม่คุ้มลองพิจารณานะครับ คันนี้เรียกว่ารถพรีเมียมคาร์ครับ ดูหรูทรงดีมีระดับแน่นอนนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ เป็นเรือนไมล์สามสี่นะครับ คันนี้ใช้งานไปแล้วนะครับ สามแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ สภาพสมบูรณ์มากครับ เจ้าของดูแลดูแลถึงครับ เอาไปใช้งานนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนคลับแฟนเพจของ Camry ขับนะครับ แนะนำให้เข้าไปที่แฟนเพจ Camry นะครับ ท่านจะได้ข้อมูลการซ่อมบำรุงจากคนที่ใช้งานจริงนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปสุดครับ สองจุดสี่ ปี สองพันสี่ นะครับ ลองชมไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่เมืองทองนี่เองนะครับ อยู่ใกล้ก็ได้เปรียบนิดนึงครับ ได้ทดลองขับก่อน สมาชิกบ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบพร้อมจบอ่ะ รอทดลองตรวจสอบทดลองขับที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันว่ารถไม่หายนะครับ ผมชี้ชัดเลยว่าถึงแน่นอน ถ้าไม่ถึงมาเก็บเงินคืนกับผมนะครับ สวยเดิมบางโรงงานแบบนี้ทรงหรู วี ไอ พี จัดได้จัดนะครับ ในราคาแสนกลางๆ ท่านได้รถที่ครบเครื่องนะครับ ถึงจะปีลึกก็ไม่ต้องกังวลนะครับ การซ่อมบำรุงดูแล โตโยต้าไว้ใจหายห่วงได้ในระดับหนึ่งครับ ถ้าเข้าไปที่แฟนเพจก็จะได้ข้อมูลการซ่อมบำรุงอู่ที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่งอะไรที่ไหนถูกนะครับ ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมครับสำหรับมาทางรถมือสอง คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ รายละเอียดน้อยไป ก็โทรเจรจาสอบถามพูดคุยนะครับ ขอรูปเพิ่มจากทางไลน์ก็ได้นะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ หน้าเดิมหลังเดิม ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ สภาพสวยเนียนแบบนี้ถูกใจหาไว้ใช้งาน คุ้มแน่นอนครับ ลองตัดสิน